โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่สอง ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน โดยมีนางอำนวยพรสะอิ่งทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม รู้องค์รวมสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลดความเสี่ยงด้วยธรรมะ เด็กมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย เน้นจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนรู้จักพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว โดยใช้กิจกรรม กถึงฮไม่รอปหนึ่ง ฝึกการอ่านและการเขียนพยัญชนะ เรียนรู้รูปร่างและออกเสียงของพยัญชนะได้อย่างถูกต้องตามที่ครูกำหนด โดยใช้สื่อนวัตกรรมประกอบการสอน เน้นรูปภาพและสีสันสดใส สร้างความสนใจให้กับนักเรียน ฝึกฝนการวาดรูปและการเขียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ควบคู่กับการเล่นอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการในการจัดประสบการณ์ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับบทเรียน ครูผู้สอนวางแผน ศึกษาหลักสูตร และออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เกี่ยวกับหน่วยการจัดประสบการณ์ในแต่ละสัปดาห์ เพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้และตัวชี้วัด สอง ออกแบบสื่อนวัตกรรม โดยการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และศึกษาเนื้อหาของหน่วยการจัดประสบการณ์ในแต่ละเรื่อง โดยออกแบบสื่อนวัตกรรมที่เน้นความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก สีสันสะดุดตา สร้างความสนใจ จับต้องได้ มีความคงทน และกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน
เขียนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันออกเสียง
สาม สร้างสื่อนวัตกรรม ครูผู้สอนสร้างสรรค์สื่อที่หลากหลายเป็นรูปธรรม พัฒนาทักษะการคิด มีความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ใช้วัสดุที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อการใช้งาน
ไข่กับ ขอขวดนะคะคอควาย
สี่ ทดลองใช้กับนักเรียน
อ่าอ่าอ่า
เมื่อสร้างสื่อการสอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูซิลูกศรตรงตัวอะไร
ครูนำสื่อไปทดลองใช้กับเด็ก
ก็ถูกไหม
หาความเชื่อมั่นและความตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้
ถูกไหมคะ ถูกต้องทำยังไงถ้าเรามาดูนะว่าเพื่อนเขาจะได้ไหม
ห้า ประเมินผลหลังจากใช้จัดประสบการณ์ โดยประเมินผลการเรียนการสอน ใช้แบบทดสอบการอ่านการเขียนพยัญชนะ โดยเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่ครูกำหนดขึ้น พร้อมทั้งบันทึกผลการประเมินเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งปรับปรุงพัฒนานักเรียนต่อไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ให้ผู้โชคดี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ให้เป็นคำศัพท์ที่ตรงกับ
โดยจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ในกระบวนการที่หลากหลาย บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สร้างองค์ความรู้และให้นักเรียนเกิดประสบการณ์จริงด้วยกิจกรรม ฝึกอ่าน ฝึกเขียน เล่าเรียนอย่างขยัน โดยใช้นวัตกรรมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ Four Step by ที พี ที Model สี่ ขั้นอ่านออกเขียนได้ นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ขั้นที่หนึ่ง Learning เรียนรู้สู่ตน โดยครูผู้สอนให้นักเรียนเรียนรู้พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว รูปและเสียงของพยัญชนะ ผ่านกิจกรรมการแจกลูกคำ สะกดคำ การผันวรรณยุกต์ การท่องจำ การสอนให้นักเรียนรู้จักคำจากภาพ เรียนรู้ประสมคำจากภาพ และเรียนรู้คำพื้นฐานของแต่ละระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่สอง Training ฝึกฝนแหลมคม นักเรียนฝึกฝนทักษะการอ่านการเขียนสะกดคำ แจกลูกคำอย่างต่อเนื่องแล้ว ต้องอาศัยการเน้นแบบฝึกทักษะ โดยใช้เทคนิคที่ว่า เน้นซ้ำ ย้ำทวน ฝึกอ่านคำประโยคหรือข้อความต่างๆอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนจะรู้จักโครงสร้างของประโยค ให้นักเรียนเขียนคำและประโยคต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการเรียงประโยคจากภาพ ครูใช้บัตรคำ ให้นักเรียนฝึกเขียนและฝึกอ่านได้อย่างถูกต้อง ขั้นที่สาม Storming ระดมความคิด ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนระดมความคิด เพื่อช่วยส่งเสริมการอ่านการเขียน เช่น คำพื้นฐาน ข้อความจากป้ายโฆษณา และเกมต่างๆ พร้อมทั้งให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอ โดยการใช้กิจกรรมให้ทุกคนอ่าน แข่งขัน และมอบรางวัล เพื่อเป็นการสร้างสิ่งเร้าในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ขั้นที่สี่ Reading and Writing พิชิตอ่านเขียน
อ่าคำที่คุณครูถือนี้มีคำว่าอะไรบ้างครับ
ใช้กิจกรรมพี่สอนน้องอ่านหนังสือทุกวัน
ปู คำต่อไป โต๊ะ
ทดสอบการอ่านคำข้อความเนื้อเรื่อง
นะคำเหล่านี้นะครับ เราจะไม่มีตัวสะกด
รายบุคคล
สังเกตไหม
ให้นักเรียนเข้าห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และเลือกหนังสือที่น่าสนใจนำมาอ่านทุกวัน วันละหนึ่งเรื่อง กับครูประจำชั้น นักเรียนจะสามารถพัฒนาการอ่านหนังสือ การจับใจความสำคัญ สรุปเนื้อเรื่องที่อ่าน และสามารถตอบคำถามได้ จากการใช้นวัตกรรมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ Four Step by ที พี ที Model ครูผู้สอนจะเป็นผู้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียน เน้นการทำกิจกรรมแบบ Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย เช่น การคิดวิเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมกับการเรียนรู้ที่สนุกและมีความสุขไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ใช้สื่อการสอนที่น่าสนใจ ทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ที่มากยิ่งขึ้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการจัดการเรียนการสอน โดยมีครูสอนเวียนเป็นรายวิชา ตามวิชาเอกหรือความถนัด จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม และลดกิจกรรมที่ไม่จำเป็น เน้นการปฏิบัติจริง สร้างประสบการณ์ให้นักเรียน ผ่านการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน
ลักษณะของคำเป็นคำตายนะคะ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยและวิชาอื่นๆ ใช้กิจกรรมบูรณาการที่ว่า อ่านเขียนเก่ง เน้นวิเคราะห์ เพาะการคิด ผ่านนวัตกรรม ห้า พี ที พี ที Model มีขั้นตอนดังนี้ พี หนึ่ง Plan ร่วมวางแผน การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น
ทำให้นะคะ แล้วเป็นบัตรคำชื่อจังหวัดแล้วมาดูกันว่าจังหวัดที่หนูได้ไปเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะ
วิเคราะห์ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล พีสอง Prepare สร้างสรรค์ด้วยสื่อ ครูผู้สอนดำเนินการเตรียมสื่อการเรียนการสอน
ลพบุรีเป็นคำเป็นคำตายคะลูก
เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ให้กับนักเรียน
อ่ะเพื่อนตอบถูกไหมคะลพบุรีเป็นคำตายถูก
ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยสื่อที่หลากหลาย เพื่อสร้างความสนใจในการเรียนรู้ของนักเรียน
เป็น
พี สาม เพลิน ฝึกปรือเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเล่นปนเรียน ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการเรียนรู้จากสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ และสนุกในการทำกิจกรรม ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น พี สี่ Pursue ดูแลติดตาม ผู้บริหารคณะครูมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนนักเรียนในทุกระดับชั้นอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อนำปัญหาที่พบมาร่วมการปรับปรุงแก้ไข ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง พี ห้า Pride and Proud ความภูมิใจ ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างดี เป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรและนักเรียน สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ มีผลงาน สร้างชื่อเสียง สร้างความมั่นใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างความภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพัฒนานักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ
ผู้ด่างผู้ด่างนะครับ ดูเส้นใบด้านหลังดูเส้นใบด้านหลัง
จากการใช้นวัตกรรมห้าพี ที พีที Model
นี่ครับเห็นเส้นใบไหม
ในการบูรณาการวิชาภาษาไทยเข้ากับรายวิชาต่างๆนั้น
เส้นใบแบบไหนลูก แบบร่างแห เส้นใบแบบร่างแหนี้นะครับร่างใบ
ทำให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น
ร่างใบและส่วนไหนท้องใบครับ
มีการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์และคิดแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ
ท้องใบและส่วนไหนที่มีปากใบเยอะๆเลย ท้องใบตรงนี้
นักเรียนฝึกประสบการณ์เรียนรู้ได้อย่างหลากหลายตลอดเวลา ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานและสร้างสรรค์ สามารถเรียนรู้และนำไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวัน ฝึกลงมือทำ ทำซ้ำบ่อยๆ ฝึกฝนให้นักเรียนคิดนอกกรอบผ่านสื่อการสอน เน้นกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดกับนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อเป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและสามารถต่อยอดได้ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี ทั้งคะแนน โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สูงกว่าคะแนนระดับประเทศทุกกลุ่มสาระอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้สมกับวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม รู้องค์รวมสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลดความเสี่ยงด้วยธรรมะ เด็กมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด